สวัสดีครับทุกคนยังจำกันได้อยู่ไหมนะครับ นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนอุดมวิทยาจังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่ก็เป็นการสอนครั้งแรกนะครับในปี 2548 นะครับ ที่อยู่ประจำชั้นนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของนักเรียนนะครับที่อุดมวิทยานะครับจำนวนมากเลยตอนนี้เราก็จะเข้าแถวกันที่ลานอเนกประสงค์นะครับ ก็จะมีรถวนเข้ามาส่งนักเรียน แถวด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นนักเรียนระดับชั้นประถม 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็แถวที่2นะก็จะเป็นป .5 ป .6 มัธยม 1 2 และ 3 นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเราจะลงมาเข้าแถวกันทั้งหมดยกเว้นอนุบาลนะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศของการไหว้ครูนะครับ ซึ่งจัดกันที่ลานอเนกประสงค์ตอนเช้าเลยนะครับ ก็จะมีตัวแทนนะครับนำพานมาอยู่ข้างหน้า แล้วก็ทุกคนก็จะถือหัวใจนะครับที่เขียนคุณความดีที่เราตั้งใจจะทำนะครับ ใส่กระดาษสีเขียวกับสีส้ม ซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียนนั่นเองนะครับ ในวันพฤหัสบดีเป็นวันไหว้ครู ดังนั้นก็ทุกคนก็จะมารวมกันอยู่ที่ลานอเนกประสงค์จะเห็นว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เด็กที่นี่เยอะมากๆจริงๆ และสนุกมากในแต่ละวันนะก็จะมีกิจกรรมอะไรมากมายที่สนุกมากๆเลยนะครับ นักเรียนคนใดที่เคยอยู่ในบรรยากาศนี้นะครับ ทักทายกลับมาได้นะครับ ที่ครูมนัสนะรอนักเรียนอยู่ และนี่ก็เป็นคลินิกหมอภาษานะครับ ที่ได้เริ่มก่อกำเนิดมาที่โรงเรียนอุดมวิทยา ซึ่งครูมนัสก็ยังนำมาใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ คิดถึงพวกเราทุกคนมากๆเลยนะครับ มียังไงขอให้ติดต่อกลับมาหาครูบ้างนะครับ